พี่ต้องไปทำ pico เลเซอร์ที่มันไม่เกิดรอยแดงได้ไหม มันมีจริงๆหรอทำ pico ที่นี่ไม่มีรอยแดงจริงหรอ และเครื่องตัวนี้เนี่ยมาจากอเมริกานะครับราคา 13 ล้านบาทคือเสียงมีความน่ากลัวนะทุกคนมันจะเหมือนแรงอะแต่อุ้ยมันก็แดงนะมันไม่ใช่ไม่แดงนะเนี่ย แต่ต้องบอกว่ามันไม่แดงนะแต่ตั้งเองเป็นคุณแม่อัปเดตกันเนาะทุกคนเนาะ7 วันว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะพูดทุกคนเห็นมากเลยว่ามันแบบเฮ้ยคือเขาจ้างตั้งได้เว้ยแต่เขาห้ามให้รอยแดงไม่ขึ้นไม่ได้เข้าใจปะพุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนวันนี้เปิดคลิปในรถเลยครับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดคำถามบางอย่าง คือหลายคนรู้ตั้งเคยทำ pico เลเซอร์มาก่อนใช่ไหมแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากว่ายังทำ pico เลเซอร์อยู่ไหมทำแล้วมันต้องพักฟื้นกี่วันนู่นนั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีการตอบคำถามไปอย่างครบถ้วนนะครับทำมาถึงประมาณ5 EP ถ้าจำไม่ผิดมันมีคำถามในใจมาหมื่นแสนล้านคำว่าจะต้องไปทำ pico เลเซอร์ที่มันไม่เกิดรอยแดงได้ไหม เอาดีคุณแม่มันมีจริงเหรอมันมีจริงๆเหรอคือที่เราก็เลยสงสัยว่ามันจะมีจริงๆหรอที่เราสามารถไปทำ pico เลเซอร์ที่มันไม่เกิดรอยแดงได้นี่คำถามนะเชื่อว่ามีคนไปทำรีวิวเยอะมากแต่ใครจะรีวิวได้เท่าฉันขอโทษครับเสียงดังใครจะรีวิวได้เท่าเราที่แบบว่าเป็นความเดียวแบบไม่สนใจเจ้าของคลินิกอะไรทั้งสิ้นซึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาบอกตอนนี้ขอกินข้าวกูหิวมากตั้งแต่เช้าไม่กินข้าวตอนนี้3 ทุ่ม 3 ทุ่มนะทุกคน แสงขนาดนี้3 ทุ่มเป็นไรโกหกนะครับแต่ขอกิน ข้าวก่อนเป็นอาหารแบบ luxury แบบประเภท noodle นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น ตอนนี้นั่งถึงแล้วนะครับทุกคนที่ตั้งมานะครับก็คือเป็นสาขา ICS นะครับสวัสดีครับวันนี้ทำ pico ครับ ทำ pico ที่นี่ไม่มีรอยแดงจริงเหรอ
รอยแดงนิดหน่อยค่ะแต่ไม่ได้เลือดสาด
เลือดสาด
ไม่เลือดสาด
อ๋อที่เลือดสาดอันนั้นคือกับอันนี้คือคนละอย่างกัน
อ่าใช่คนละเครื่องกันแต่ว่าของพี่สาขาที่จะเป็นPicoWay เวลาทำแล้วค่ะจะผิวจะออกมาแดงๆอมชมพูรักษาง่าย
ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตปกติได้เลยหลังจากที่ทำ
ใช่ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆสามารถแต่งหน้าได้เลยจะไม่ได้มีรอยแบบตกสะเก็ดเหมือนตัวเครื่องเลเซอร์ตัวอื่น
ถ้าที่อื่นจะเป็นต้องรอตกสะเก็ด7 วัน 8 วัน
7 วันถูกต้องตามที่เราเห็นเลย
แล้วพี่เคยเห็นคนที่ทำแบบเลือดสาดๆป่ะเคยเห็นไหมครับ
เคยค่ะเคย
ผมเอง
ก็อันนั้น ก็จะมีลูกค้าสองกลุ่มที่เขาต้องการแบบเลือดสาดกับที่ยังสามารถต้องใช้ชีวิตทำงานได้ประมาณนั้นก็คือเลือกได้
ครับ อ๋อหมายถึงว่าเลือดสาดก็ทำได้เหมือนกัน
เครื่องนี้เนี่ยจะเลือดไม่สาดใช่
แต่เห็นผลพวกหลุมสิวพวกรอยแดงก็คือช่วยได้ดีเหมือนกันอุ้ยตื่นเต้นนะไม่เคยทำเลยอยากลองทำแต่ว่าพวกประสิทธิภาพผมเคยเห็นรีวิวเยอะมากที่ใช้แบบหลุมสิวดูตื้นรอยแดงดูจางลงแล้วอันนี้เคยเห็นเยอะมากแต่แค่อยากรู้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าแบบมันไม่เกิดรอยแดงจริงไหมอะไรเงี้ยแบบไม่เลือดสาดจริงไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ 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 อ๋อ ไม่เลือดสาดไม่เลือดสาดเลเซอร์ Pico ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดเลย
อ่า
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมลองดูขอบคุณนะครับผม
ได้ค่ะ <chuckles>
อ่ะทุกคนไม่เคยมาสาขานี้เลยอ่ะที่นี่มีนมด้วยคุณพระ มีน้ำมีนม ทุกคนจำไว้นะเขาจ้างต้องมาเอาจริงๆเขาจ้างมา แต่ด้วยเกียรติของลูกเสือนะเขาจ้างให้มาทำได้แต่เขาจ้างให้ไม่เกิดรอยแดงไม่ได้หมายความว่าถ้าต้องพูดว่าไม่มีรอยแดงเลยทุกคนแต่ได้เห็นรอยแดงอยู่ก็คือตามภาพโอเคปะคลิปนี้จะไม่มีการส่งตรวจแต่ถ้ามันไม่เกิดก็แสดงว่ามันไม่เกิดแต่ ไปแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะคือไม่ได้ทำพิโคมานานแล้วหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำที่เดิมอะไรเงี้ยจะบอกว่าทำที่เดิมจริงมันก็ทำได้เราแค่อยากรู้ไงว่ามันจะแดงไหมเฮ้ยมาแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มละ ตื่นเต้นมากวันนี้ผมเมคอัพแบบจัดเต็มเลยสามารถล้างได้ใช่ไหมครับ เพราะผมเพิ่งไปสักคิ้วมาด้วยก็คือทุกส่วนของใบหน้าไม่สามารถรุนแรงได้ที่นี่พิโคไม่มีรอยแดงจริงเหรอครับพี่
จริงๆมันแดงค่ะแต่ว่า
แดงกับรับได้เนาะ
ได้ใช่ค่ะไม่ได้มีเลือดแบบ2-3 วันก็แบบหายแล้ว
คนมาทำพิโคเลเซอร์ที่นี่เยอะไหมครับพี่
เยอะนะคะ
ต้องทำกี่ครั้งอะครับปกติ
ต่ำๆก็5 ครั้งอะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อแบบ10
แล้ว
ครั้งกันเลย
ราคานี่เป็นแสนเลยเหรอหรือว่าไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงถ้า10
จริงเหรอ
ครั้งมันก็จะมีแบบถูกลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าราคาต่อครั้งก็ครั้งละ4,500
ฮะครั้งละ4,000 4,000นี่คือเป็นเครื่องเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับไม่ได้มีแบ่งเกรดว่า
ใช่
4,000 จะถูกกว่า 10,000 แพงกว่าไหมโอ้
ใช่
my god ตอนนี้เราใช้ยาชาแล้วนะครับทุกคนก็คือยาชาจุกๆแบบไม่กลัวเปลืองอันนี้ยาชาต้องทิ้งไว้กี่นาทีอะครับพี่
ประมาณ45 นาทีค่ะ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปรอตอนนี้ 5:15 น.นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เช็ดยาชาแล้วนะครับทุกคนมันเจ็บไหมครับพี่
นิดนึงค่ะนิดนึงแต่ว่าระหว่างทำก็มีแบบเป่าลมเย็นช่วยด้วย
นี่นะ มันก็รู้สึกบ้างอะเนาะ
ใช่นิดนึง
หมอสวัสดีครับคุณหมอสวยมากคุณหมอสวยประจักษ์เกินสวัสดีครับก็คือคุณหมอครับผมเพิ่งไปทำศัลยกรรมมาทำหมดเลยตาจมูกกราม สักคิ้วทำทุกอย่างเลย6 เดือนครับ หมอ firm แล้วทำได้ มาเราจะมาดูกันว่ามันจะไม่ทิ้งรอยจริงไหมนะครับมาครับพร้อมแล้ว นี่คือเริ่มแล้วใช่ไหมคุณหมอ มันไม่เจ็บนะ ถือว่าแค่เริ่มต้น <laughs> คือเสียงมันมีความน่ากลัวนะทุกคนมันจะมีความเหมือนแบบเหมือนแรงอ่ะเหมือนพี่หนังกระติกดีดแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่ถ้ารู้สึกเดี๋ยวจะบอกว่ารู้สึก ยังไง เสร็จแล้วนะครับ คือจริงๆยังไม่รู้สึกเจ็บแม้แต่จึกเดียวเลย
มันจะแดงเรื่อยๆแบบชมพูชมพูอะค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
อ๋อ
ทาครีมแต่งหน้าอะไรโดนน้ำได้ปกติเลยค่ะ แต่พยายามแบบหลีกเลี่ยงแสงแดดนิดนึง ทากันแดดทุกวันนะคะ แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์เยอะ
โอเคครับขอบคุณนะครับคุณหมอ
ๆค่ะ
A few moments later.
มาครับทุกคนตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าอันนี้บอกว่าคือแดงแล้วนะแดงหรือยังคือมันก็แดงอะทุกคนแต่มันไม่ได้แดงแบบศพ13สยองเข้าใจปะซึ่งเขาจะมีน้ำแข็งตรงนี้ให้ด้วยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวข้างบนเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นอะไรแต่จริงๆภายใต้ผิวเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเป็นแผลใต้ผิวอยู่นะครับทุกคนเราก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้ประคบเอาไว้นะครับแล้วก็เลี่ยงแสงแดดห้ามทาพวกอะไรที่เป็นกรดหรือพวกเรตินอลต่างๆตอนนี้ก็ต้องงดก่อนนะครับแล้วก็ห้ามโดนน้ำ24 ชั่วโมงคือตอนนี้อาการมันไม่ได้มีการปวดแสบปวดร้อนหรือว่าแบบร้อนเผาอะไรไม่มีนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้คือเปลี่ยนกล้องแล้วคือให้เห็นแบบชัดๆไปเลยว่าแบบมันเป็นรอยหรือไม่เป็นรอยนะครับถามว่ามันเป็นไหมในกล้องจะเห็นว่ามันก็เป็นรอยนะแต่มันไม่ได้ถึงกับแบบเลือดสาดแบบโหออกไปสะเก็ดเป็นอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นคนแดงเหมือนแบบคนแพ้แสงแพ้อะไรเงี้ยนี่นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนมันจะเป็นความแดงๆแบบจางๆเฮ้ยมันก็แดงนะมันไม่ใช่ไม่แดงเลยเนี่ยมันก็แดงนะคุณแม่มันไม่ได้ไม่แดงมันแดงอยู่เดี๋ยวเรายังไงเดินทางกลับบ้านแล้วก็ อัปเดตให้ดูอีกทีนะครับทุกคนอันนี้คือกล้องเนี่ยอันนี้จะชัดเลยชัดเกินด้วย โหทุกคนเห็นมากเลยว่ามันแบบมันไม่แดงแล้วว่ะ เฮ้ย อันนี้คือเที่ยงคืน53 นาทีนะครับทุกคนนะคือตังเพิ่งกลับมาจากที่นู่นนะครับทำเสร็จประมาณ6 โมงซึ่งใช้เวลามาเนี่ย1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม6 ชั่วโมง คือ ไม่มีแล้วอะเอาเม็ดสิวเม็ดโอ้โหเม็ดใหญ่มากสารภาพตรงๆว่าตอนแรกแอบเฟลนิดนึงว่าแบบเฮ้ยมันเห็นเป็นรอยแดงขึ้นมาเลยมันเห็นเป็นแบบแดงๆขึ้นมาแล้วเขาเคลมว่าไม่แดงเข้าใจปะอย่างที่ต้องบอกคือเขาจ้างนังไปได้เว้ยแต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่า คุณหนูแต่ต้องบอกว่ามันไม่แดงนะถึงแม้หน้าน้องแตงมันจะแดงมากๆก็ตามเฮ้ย
คุยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะพูดไม่ถูก
คือตอนไม่เห็นเลยว่ามันแดงอะปรากฏว่าผ่านไปแบบก็ไปกินนู่นกินนี่เดินนั่นเดินนี่ประคบน้ำแข็งนะครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับทุกคนนะก็กลับมาถึงบ้านหายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บรีวิวทุกคนดู7 วันนะต้องบอกก่อนว่าหลุมสิวแต่งานมันตื้นขึ้นมากๆแล้วนะครับแทบจะแบบมีน้อยมากๆแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นต้องจะดูพวกรูมขนหรือหลุมสิวเล็กๆเนี่ยว่ามันจะช่วยหรือเปล่าหรือพวกรอยแดงต่างๆเนี่ยว่ามันจะช่วยไหมด้วยนะครับทุกคนนะส่วนคุณหมอเนี่ยไม่ได้เลเซอร์ตรงจมูกนะครับแล้วก็ตรงคางไว้ให้เพราะว่าเนื่องจากมีสิวนะครับน่าจะเป็นผิวที่ดูระคายเคืองนะครับทุกคนนะโอเคไปเดี๋ยวเก็บรีวิวให้ดูเดี๋ยวจะหันซ้ายหันขวาให้ดูทุกวันเลย โอเคบาย Good morning นะครับทุกคนแบบเช้าแบบเช้าเราจะบอกว่าดูผิวหน้านะครับแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บผมให้ดูแบบชัดๆดีกว่านี่แล้วมีกิฟต์แบบสุดน่ารักของเราตัวละ20 บาทแพงบอกตัวละ20แพงอยู่มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิวหน้าต้องเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ เมื่อเช้าพี่เขาบอกว่าสามารถโดนน้ำได้แล้วนะครับจริงๆมันต้อง1วันแต่ว่าหน้าเราคือแบบมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่า <laughs> งดแต่งหน้า คือการแต่งหน้ามันเหมือนแบบชีวิตประจำวันของเราไปแล้วแกนึกออกปะก็เลยคิดว่าจะไม่แต่งหน้านะทาลิปได้บอกว่าเอ้ยเราไม่ทำอะไรกับปะทาลิปข้างในเลยเนาะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะครับทุกคนนะก็ผิวหน้าประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยถือว่ามันไม่มีรอยเลยนะคือจะไม่รู้คนอื่นเนี่ยเข้าคลินิกปุ๊บทำ pico ปุ๊บแล้วไม่เป็นรอยเลยไหมอะไรเงี้ยแต่ตั้งเองเป็นรอยแดง
เป็นรอยแดงเป็นรอยแดง
คุณแม่แต่ตอนนี้ก็คือ โอ้โดนจมูกเดี๋ยวเราจะทายาก่อนเขามียามาให้2ตัวนะครับทุกคนยาปฏิชีวนะนะครับทุกคนอันนี้แล้วก็มีอันนี้นะครับเขาให้ทา3วันเนาะหลังจากนั้นก็คือให้หยุดทาเลยนะครับแสดงว่าอุ๊ย แสดงว่ามันก็ต้องดีอะเนื้อจะเป็นแบบมันๆนะครับทุกคนใครอยากทาเซรั่มก็สามารถทาเซรั่มที่ฟื้นฟูได้นะครับทุกคนที่มันช่วยฟื้นฟูช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้นะเคยทำอ่ะแต่ก็ใช้เจลล้างหน้าที่มันอ่อนโยนมากๆแล้วก็ใช้เซรั่มที่มันอ่อนโยนมากๆอ่ะตอนนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับทุกคนนะแต่ตอนเช้าต้องล้างน้ำเปล่านะจึงไม่ได้ใช้โฟมอะไรไม่ได้ใช้นะครับ Good morning ทุกคนคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตหน้าให้ดูนิดนึงคือจะบอกว่าจริงๆหน้าทั้งปกติตั้งแต่วันที่1แล้วนะคือวันที่1หมายถึงว่าไม่ใช่ถึง1วันด้วยหมายถึงว่าตอนทำเสร็จปึ้งแดงปั้งตอนเย็นปึ้งหน้าหายอะไรเงี้ยคือมันเป็น feel นั้นนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆใช้ชีวิตปกติตั้งแต่คืนนั้นแล้วนะแต่อีกวันหนึ่งอ่ะตังก็เลือกที่จะหยุดแต่งหน้าแล้วก็หยุดทุกอย่างนะครับทุกคนนะให้ทุกคนเห็นเลยว่าผิวหน้าตังเป็นประมาณนี้นะครับไม่มีสิวขึ้นเลย2-3 เม็ดแต่ตังคิดว่าไม่น่าจะเขียวเพราะว่าถ้าขึ้นน่าจะขึ้นหมดแล้วนะครับแล้วก็นี่สิวเป็นอยู่แล้วนะครับโอเคอัปเดตกันเนาะทุกคนเนาะ7วันว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็จะพูดตามตรงนะครับเผื่อใครที่แบบต้องเชื่อว่าพอเขาทำการตลาดดีมีคนไปทำเยอะอะไรเงี้ยต้องเชื่อว่าก็จะมีคนแบบตามไปทำค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนก็จะได้รู้ว่าผลมันเป็นประมาณไหนสำหรับตักเองนะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับบาย วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับทุกคนพูดง่ายคือทำตั้งแต่วันจันทร์วันพฤหัสแล้วผ่านไปไวมากชีวิตคนเราผ่านไปไวขนาดนี้หรอเป็นอะไรปะเนี่ยอย่างที่ย้ำเหมือนเดิมว่ารอยแดงนะหายไปตั้งแต่วันแรกที่ไปทำแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตังก็พยายามดูผิวหน้าตัวเองทุกๆวันนะครับว่าผิวหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งแบบรูขุมขนหรือว่าพวกรอยแดงต่างๆอะไรเงี้ยจริงๆตังรู้สึกว่าหน้าตังก็ bright ขึ้นนะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าแบบ bright ขึ้นอันนี้คือยังไม่ได้ทาเลยนะครับทุกคนนะจุดแดงๆเล็กๆที่มันเป็นสิวเกิดใหม่อะไรเงี้ยก็คือมีการจางลงนะครับทุกคนส่วนสิวเม็ดนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็ค่อยๆหายไปตลอดนะครับทุกคนนะแต่ก็ทายาที่เขาให้มา3วันครบแล้วก็ไม่ได้ทาแล้วนะครับมันมีสิวขึ้นตรงคางแต่ว่าตรงคางนี่เขาไม่ได้ทำนะครับทุกคนเขาก็เว้นมาให้เพราะตรงนี้จุดบางแก้มมีความแบบมีความใสๆอ่ะอันนี้คือให้ดูใกล้ๆเลยนะทุกคนนะ
A few moments later.
มาทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนเลนส์ให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับโดยจากเนี้ยไปอาบน้ำมาเพิ่งเสร็จลงเซรั่มมาแค่1ตัวทุกคนดูผิวดิผิวแบบ อันนี้พูดเลยนะรอยแดงเล็กๆจุดเล็กๆที่เป็นรอยดำแดงๆอะไรเงี้ยเฮ้ยมันดีขึ้นมันดีขึ้นจริงๆไปวันต่อไปกันดีกว่ารีบยังไม่ทานเลยเนี่ยคุณแม่ Good morning นะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะปิดคลิปแล้วนะครับตอนนี้คือยังไม่ทาเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเห็นหัวปะหัวเปียกมากแม่พี่แดงก็เอาสเปรย์มาฉีดหัวเอาเหอะ เอาเหอะคือทุกคนต้องแอบรู้สึกว่ามันก็เวอร์อยู่นะหมายถึงแบบว่าตอนแรกพูดตรงนะว่าไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์อะไรเลยเว้ยเราแค่พิสูจน์เฉยๆว่ามันจะดีไหมมันจะแบบมันจะมีรอยแดงไหมอะไรอย่างงี้ถูกปะคือต้องหวังแค่นั้นเลยเว้ยทุกคนตอนนี้ใช่ป่ะว่าต้องรู้สึกว่าหน้าต้องดู clean ขึ้นมากเลยอะเนี่ยทุกคนต้องลงแค่มอยเจอไรเซอร์ใช่ป่ะลงเซรั่มฟื้นฟูผิวเนี่ยของจิงจูใช่ป่ะปึ้งเสร็จแล้วตังก็ลง กันแดดอันเนี้ย แล้วตั้งเสร็จแล้วนะหน้าตั้งแบบมันดู clean มันดูแบบแต่งหน้าสนุกอะไรสนุกขึ้นเยอะมากๆคือหลายๆคนอ่ะรู้สึกว่าแบบว่าการทำ pico มันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยนะว่าการทำ pico จริงมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเว้ยแต่ตอนนี้หัวเปียกอ่ะน่ากลัวกว่า ตัวที่เนี่ยเขาเลือกเครื่องดีมากเลยนะทุกคนเครื่อง PicoWay เนี่ยมีมูลค่าถึง13 ล้านบาทซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับจากสหรัฐอเมริกาด้วยเขาจะใช้แสงเลเซอร์นะครับที่มีถึง3ช่วงคลื่นด้วยกันเนี่ยซึ่งเป็นการยิงนะครับในระยะสั้นที่สุดในโลกด้วยนะหมายถึงยังไงบ้างอะสมมติว่าเรายิงครั้งหนึ่งเนี่ยพูดง่ายๆคือ250ในล้านล้านวินาทีคือมันแบบมันสั้นมากทำให้เม็ดสีพวกรอยแดงต่างๆเนี่ยทุกคนมันแตกแบบละเอียดมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่มันเข้าไปข้างใน 1 ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนช่วยกระตุ้นสร้างอีลาสตินใต้ผิวด้วยนะคะซึ่งคนที่ผิวไม่เรียบเนียนผิวหมองอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยพอเข้าไปข้างในปุ๊บมันทำหลายอย่างมากเลยทุกคนรวมถึงหลุมสิวที่ทุกคนตั้งใจไปทำกันเนี่ยมันก็ช่วยได้แน่นอน PicoWay จะได้สามารถลบรอยสักได้หลายสีมากๆอย่างที่บอกเขามันสั้นมากแล้วก็มันทำให้แตกละเอียดจริงๆเพราะฉะนั้นลุกแบบมาเหอะรอยส่งรอยสักใครเบื่ออะไรอะจะไล่เฟสสีขนาดไหนก็ตามช่วยได้หมดเนี่ยทุกคนพอลงกันแดดดูดิผิวมันแบบโอ้ my god อยากไปซื้อไว้ที่บ้านอะ13 ล้านไปกังนัมดีกว่าเลเซอร์นี้นะครับไม่เปลี่ยนเป็นความร้อนเพราะฉะนั้นใครที่ใช้เนี่ยก็จะไม่แดงผิวไม่แห้งไม่เลือดสาดแดงเป็นลูกตำลึงต่างๆแต่รับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะครับเรื่องที่สำคัญตัวนี้ได้รางวัลนะครับทุกคนเป็นรางวัล The World Best นะครับ Pico Second Award ซึ่งเขามีการแบบมาดิเปรียบเทียบแล้วทั่วโลกซึ่งใครบางคนที่เข้าคลินิกจะกลัวกันแบบ hard sell กันซวยเข้ามาชาร์จการปฏิเสธไม่กล้าปฏิเสธนั่นนี่นั่นต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยจะอย่างหนึ่งคือเขาจะมีคาถาอันหนึ่งเว้ยซึ่งเป็นคาถาแบบถ้าคุณหยิบปุ๊บเท่ากับว่าคุณขอเวลาส่วนตัวคือมันเป็นการหาส่วนเหมือนว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉันจ้ะฉันหาข้อมูลมาแล้วฉันศึกษามาฉันจะทำอันนี้ฉันจะทำอันนี้คืออันนี้ดีมากต้องรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเซลล์เดินไปถึงปุ๊บอุ้ยยี่นี่มีคาถาไม่อยากให้ยุ่งโอเคได้เข้าใจปะมันก็จะรู้ตรงกันอะแล้วบางทีเซลล์เขาก็จะได้ไม่เข้าไปแบบไปขอใครนะแต่ถ้าใครแบบถือคาถาแล้วอยากขอแนะนำก็ได้แล้วแต่รู้สึกว่านี่ work มากๆเลยมันเป็นอะไรที่เวอร์อะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ปิดคลิปกันนะครับ วันนี้วันที่7นะครับทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูหน้านิดนึงก่อนนะ เดี๋ยวมันเฮ้ย คือปกติมันต้องมีความแบบแดงแดงแดงแล้วก็แดงซึ่งหมายความว่าคำว่าแดงเนี่ยมันไม่ได้มันแบบมันแย่นะลืมมีไฟข้างหลังปะภาพมันดูแบบแข็งๆอะรอบนึง ดูมีอะไรละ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 ถามว่าแดงมันแย่ไหมมันไม่แย่เว้ยทุกคนมันก็ออกมาผลลัพธ์ที่ทุกคนเห็นว่ามันก็ดีนะแต่อันนี้ต้องรู้สึกว่าอย่าใช้คำว่าหยุดพักเลยคือมันแค่ถ้าคุณจองคอร์สเย็นนะตอนเช้าคุณสามารถใช้ชีวิตได้ปกติหนึ่งในนั้นทุกคนหลุมสิวเล็กๆเนี่ยดูตื้นขึ้นนะครับจุดด่างดำและรอยแดงนะครับทุกคนที่ไม่สามารถรักษาด้วยเซรั่มเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจางแบบจางเลยจริงๆอะที่สำคัญคือตอนนี้ต้องรู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ยหน้าไม่ได้รู้สึกว่าแห้งนะครับซึ่งมีข้อบางตัวเนี่ยจะมีความแห้งแบบเห็นได้ชัดว่าผิวแห้งเหลือเกินอันนี้คือปกติแบบปกติเลย โอ้ my god ผิวสวยมากคุณแม่ โปรแกรมที่ท่านไปทำเนี่ยชื่อว่า Pico Way นะครับซึ่งตัว Pico Way ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ไม่ทิ้งรอยแดงไม่ทิ้งความแห้งนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งแผลไว้ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ทิ้งจริงๆนะในระยะหนึ่งแต่เราทำเสร็จเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นอนเป็นรอยแดงแน่นอนเพราะมันเข้าไปในผิวจริงๆนะครับทุกคนและเครื่องตัวนี้เนี่ยมาจากอเมริกานะครับราคา13ล้านบาทฮะแพงพอกับสั่งรถซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันไม่ใช่ทุกเคสจะทำได้นะทุกเคสเนี่ยต้องผ่านการประเมินจากคุณหมอก่อนว่า คนนี้ทำได้เปอร์เซ็นต์ทุกเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต้องไม่แบบ 100% ทุกคน 100% ทุกคนไม่ใช่นะอย่างถ้าไม่ทำรอบนี้เนี่ยแต่ก็บอกเลยว่าไม่ได้ 100% นะครับทุกคนเพราะว่าหน้าตอนนี้ไม่ต้องใช้เปอร์เซ็นต์สูงขนาดนั้นแล้วแล้วคุณหมอสวยเกินคุณแม่ไม่อยากบอกอ่ะเฮ้ยเขามี keyword ด้วยป้ากังนำอ่ะขอบคุณนิดนึงให้ดูเป็นดาราเผื่อเขานำคลิปไปใช้ต่อแล้วแบบมีแบบเราอยู่ตรงนี้นั้นอุ้ยโอ้โหแล้วมีคลิปอย่างงี้ ถ้านึกถึงกังนำคลินิก อะไรวะลืมถ้านึกถึงเลเซอร์ต้องกังนำคลินิกเพราะที่กังนำคลินิกใครๆก็สวยได้ ดาราปะ คือจะไม่เปรียบเทียบที่อื่นว่าที่อื่นเนี่ยมันดีกว่ายังไงหรือที่อื่นนู่นนี่นั่นยังไงนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่คนอยากทำ pico ที่เขาไม่สามารถหยุดงานได้ยาวๆหรือเขารู้สึกว่าอยากให้เห็นผลแบบชัดจริงๆแต่ขอไม่มีรอยได้ไหมอันนี้คือตอบโจทย์นะเพราะรอยมันแบบมันไวจริงๆอะอย่างถ้าทำครั้งแรกแบบนั้นเนี่ยก็จะเสียแค่999 บาท999 บาทเท่านั้นเองนะครับครั้งแรกไปลองทำพี่แต๊งเคยทำขนแล้วพี่แต๊งจะต้องลดราคาได้อีกไหมลูกค้าเก่าและใหม่ย้ำตรงขีดเส้นใต้ว่าเก่าและใหม่ใหม่และเก่าเก่าและใหม่ไปทำได้หมดเลย999 บาทถ้าสำหรับตัวเองนะต้องรู้สึกว่าทำที่ที่คุณอยากทำเถอะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากแบบกูไม่มีวินัยอะ
ไม่มีวินัยในการดูแลผิวไม่มีวินัยในการแบบ
จะต้องเลี่ยงแดดจะต้องห้ามโดนแดดอย่างนั้นหน้านี่นอนโน่นนี่นอนโน่นที่เนี่ยต้องว่าตอบโจทย์ที่สุดอันนี้พูดความในใจนิดนึงนะว่าจริงๆหลายคนคิดว่ากังนัมคลินิกเนี่ยมันเป็นคลินิกที่จ่ายเงินน้อยเอาแต่เด็กนักเรียนเอาแต่คนแบบงบน้อยไปทำนั่นนี่นั่นแต่ว่าที่เขาพยายามจะบอกราคาตลอดว่าเขาขายราคา13ล้านนะเขาขายราคา10ล้านนะเขาขายราคาหลักล้านนะเพราะอะไรเพราะเขาอยากให้เห็นว่าคุณมีเงินเท่านี้คุณก็สามารถทำสิ่งที่มันแบบคุ้มค่าเทียบเท่ากับคอร์สหลักหลายหลายหมื่นของคลินิกอื่นๆได้เขาสู้ได้ในราคาเท่านี้จริงๆนะเพียงแต่ว่าเขาอยากให้ทุกคนเปิดใจทำไมคอร์สครั้งแรกถึง900กว่าบาทเห็นผลจริงเหรอเปิดใจไงถ้าคุณเปิดใจไปทำครั้งแรกคุณเห็นผลปุ๊บมันในการตีได้เลยว่าอ๋อเห็นผลอย่างแต่เงี้ยสมมติต้องไปปุ๊บ 999 บาท ผิวแบบเห็นผลนี่ว่า ถึงเขาจะจ้างหรือไม่จ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ 1. พิสูจน์ความจริงแล้วว่าให้ทำ PicoWay ที่กังนัมคลินิกบอกว่าจะไม่มีรอยจริงไหมคำตอบคือไม่จริงนะครับ ก็ยังมีรอยอยู่แต่ว่ามันหายเร็วแบบเร็วแบบระยะเป็นหลักชั่วโมงอ่ะทุกคน2คือทุกคนเห็นผลเลยว่าเฮ้ยรอยแดงมันดู clean จริงๆนะหน้าต้องดูเคลียร์ขึ้นจริงๆแล้วก็ผิวหน้าดูแบบมันมีการคอลลาเจนจริงเพราะมีการผลิตคอลลาเจนมากขึ้นด้วย ซึ่งไม่ต้องกลัวเลยว่าการครั้งแรกเนี่ยคุณจะได้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยคุณจะได้การทำเลเซอร์ที่มันเบาหรืออะไรเขาประเมินจากผิวหน้าทำให้เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่วันแรกไปดู before after ทุกๆวันกันนะครับ และทั้งหมดในวันนี้นะครับทุกคนก็คือการทดสอบ PicoWay ที่กังนัมคลินิกพี่กังนัมคลินิกมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆเลยถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะแตงจะเอาคนที่เป็นหลุมสิวจริงๆอ่ะไปทดสอบเลยแบบครบ3คอร์สครบ4คอร์สเหมือนที่ต้องเคยทำแบบครบ6ครั้งแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันตื้นขึ้นยังไงบ้างผิวหน้าดีขึ้นยังไงบ้างจะทดสอบเลยเพราะ Pico เป็นอะไรที่แบบถ้าคุณทำถึงจริงนะหน้าคุณจะดีมากจริงๆเพราะ Pico มีประโยชน์แบบร้อยสิ่งจริงๆอะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน บาย